น้องคะสวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องคะเป็นจังใดหลังจากที่พากันโต้เถียงพากันโยงไปโยงหน้าโยงหลัง โยงบ่เศร้าล่าสุดนะคะ วังสิบหาที่ที่แล้วบอสนกคือโพสต์เรียบร้อยแล้ว ถึงเรื่องราวเรื่องนี้พี่น้องคะที่ว่าในการลักเงินนะพี่น้องคะเงินสองแสนเนาะก็คือ อ่าเริ่มแรกก่อนเลยก็จะมีแฟนคลับเนาะมีแฟนคลับบางคนก็ว่าแบบคนนี้ขโมยไปแน่นอนเลย คนนี้แน่นอนเลย คนนี้แน่ๆประมาณนี้นะพี่น้องคะคือโยงไปเบิดโยงซุ่มซี่ซุ่มหา โยงแบบไม่รู้ที่ไปที่มา โยงแบบไม่มีหลักฐานพี่น้อง เออ นี่ก็คือว่าแบบ เออมันคือหูเนาะคือโยงไปหมดส่วนแท้นี่แหละพี่น้อง แล้วคือบอสนกนะคะ คือโพสต์ออกมาโพสต์ด่วนๆเลย เพราะว่าเรื่องราวมันไปบานปลายมาก เพราะว่ามีคนมากล่าวหาทางศิลปินนะว่าเนี่ย คนนี้เธอต้องขโมยไปแน่นอนเลย แน่นอนเลยตรงสีพี่น้องคะก็คือทำให้เขาเสียหายนะคะ พี่น้อง แล้วคือเนี่ย บอสนกออกมาโพสต์รู้สึกว่าโอ้โห นี่แหละบอสพี่น้องคะนี่แหละ ก็คือสุดๆค่ะพี่น้องคะเพราะเดี๋ยวหัวน้ำเพลินอยู่ นี่ค่ะพี่น้องคะบอสนกนะคะเดี๋ยวออกมาโพสต์บอกว่าอย่าไปกล่าวหาคนนั้นคนนี้ ลู่ซ้ำนี่พ่ออยู่เฉยๆครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางกฎหมาย อย่ารู้มากกว่าคนในวง อืม เดี๋ยวมีหยังผมจะโพสให้ทุกคนรู้ดอก มันเป็นจังใดมันนอนบ่หลับติบอกอาการมาดู นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเป็นจังใดเพราะว่า แม่แม่ลางคนก็สิสืบตามสืบตามหา จนบ่หลับบ่นอน แล้วก็โยงมั่วซั่วจนบ่หลับบ่นอน นี่แหละค่ะพี่น้องคะบอสเนาะคือบอกว่าอาการเป็นจังใดบอกมาดู นอนบ่หลับติบอกมาดูนี่แหละค่ะพี่น้องคะเรื่องที่ว่าบอสได้โพสต์ออกมาก็ขอให้มันเป็นเรื่องแบบ ภายในภายในองค์กรหรือว่าภายในให้กฎหมายมันดำเนินการไปดีกว่าเฮาก็อยู่ส่วนของเฮาถ้าฟังแค่บอสเพิ่นออกมาชี้แจงออกมาเว้าดีกว่าพี่น้องคะนี่ อืม และก็อย่าไปกล่าวหาคนนั้นคนนี้เด็ดขาดถ้าจะบ่มีหลักฐานนะคะ รู้เท่านี้พออยู่เฉยๆครับ อืม ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางกฎหมายครับ นี่แหละค่ะพี่น้องคะจบบอพี่น้อง พี่น้องพอได้อ่านพอได้ฟังแล้วจบบอสำหรับข้อความนี้นะคะ พี่น้องคะแล้วคือคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือ เพิ่นกับพ่อเด็กหัวไปม้วนนะพี่น้องคะนอนบ่หลับแล้วจะบอดคืดหลายว่าซั่นคืดน้ำว่าซั่นพี่น้อง แล้วก็ละคนก็ว่าอัน นี่แหละย่ามแบบอาการจังซี่แหละเพราะว่าพ่อบอสออกมาโพสต์จังซี่มันก็รู้สึกว่า อ่า ความเผือกมันกระตุ้นมันอยากฮู้อยากเห็นว่าผู้ใดมันคนลักไปประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะเออ นี่แหละ เออคำคำว่าคนก็อยากรู้ไปหมดเนาะอยู่เฉยๆไม่เป็นไรหรอกไปถามไปโทรถามนู่นถามนี่เขาไม่ได้หลับไม่นอนกันพอดี นี่แหละค่ะพี่น้องคะมีแพนด้าละจะบอดอืมบอกการไปเลื่อนเป็นแนวใดเดี๋ยวคุณหมอจะวิจัยเองว่าสันพี่น้อง <laughs> ถูกต้องแล้วครับ นี่แหละค่ะพี่น้องคะอืม เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจและชอบมากที่พูดแบบนี้ เพราะว่าคนที่ไม่รู้ความจริง โยนใส่ให้น้องในวง จนน่าเบื่อสงสารน้องๆที่ถูกโยงค่ะ เอฟ ซี ที่ดีต้องอย่าก้าวก่ายคนในวง แต่จะทำให้ทุกคนในวงนั้น แบบว่าเกิดครอบเกิดความเสียหายนะนะพี่น้องคะอย่าถ้าเป็น เอฟ ซี จริงอย่าก้าวก่ายก็พอนะคะ พี่น้องอืม รับบโล่งวสันลังคนกับว่า <laughs> รับบโล่งนั่นบรับจะบอสนี่นะคะพี่น้องคะว่า มันก็คืดน้ำคือเรื่องนี้น้ำแล้วก็อยากหูน้ำเวลาผู้ใดเป็นคนเอาไปนะพี่น้อง นี่แล้วพี่น้องคะแล้วก็มีคอมเมนต์คนหนึ่งบอกว่า ใช่จะบอสซุ่มบอลูจริงอย่ามาพูดให้คนอื่นเสียหายเด้ออย่ามากล่าวหาไปหมู่มัวเด้อปล่อยให้คนภายในเขาจัดการกันดีกว่าอ่าพี่น้องคะกับเรื่องคอมเมนต์ก็ว่าคือนำคือนำบอสนกรับบอลงนี่แหละค่ะพี่น้องคะเป็นที่เป็นส่วนใหญ่เลย ส่วนใหญ่คือนอนบ่หลับคือนำบอสันพี่น้องคะเออนี่ โอ้ย คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือก็ให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจที่บอส อ่าโพสต์ออกมาค่ะพี่น้องคะใช่จะบอสนกถูกที่สุดเลย บางคนก็คักอยู่โย่งไปทัวร์เอาโหลดว่าสันพี่น้องอืมคนนี้แต่เงียบๆไปอยู่ห่างไปอย่างห่วงนะคะ อืม มันเป็นกินบ่หลับนอนบ่ได้ว่าสันพี่น้องคะแฟนข่าวว่า อืม โอสวาเน่เห็นคอมเมนต์ในกลุ่มหลายอยู่จ้าอืมเรื่องของเขาเฮาอย่าเสือกมันบ่สำคัญเท่ากับงานของพ่อจ๋าลูกจ๋าดอกนี่แหละค่ะพี่น้องคะเอออดสวาแน่ลางคนก็คือแบบ อยากให้บอสออกมาโพสต์มากๆเลยสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้เพราะว่าอยากจะให้บอสมาชี้แจง ชี้แจงเลยว่ามันไม่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ อย่าโยงไปมั่วอย่าเหตุให้ผู้อื่นเขาเสียหายก็คือ ให้มันเป็นการดำเนินคดีทางกฎหมายซะดีกว่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย อ่าอย่ารู้ดีกว่าคนในคนในวงใน อย่ารู้ดีกว่าคนแบบอยู่ในวง อยู่ในทีมงานอยู่ในองค์กรอยู่ในเครือข่ายอย่ารู้ดีไปกว่านั้น อืมเท่าเป็น เอฟ ซี เท่ากาแบบ อยู่อย่างห่างห่วงเลยพี่น้องคะเหมือนกับว่าเออเนี่ย เป็นอย่างนี้มานานแล้วก็โอเค เป็นห่วงได้แต่ไม่ต้องแต่ไม่ต้องเป็นห่วงแบบเสนอหน้าเสนอตานะพี่น้องคะเป็นห่วงก็คือเป็นห่วงอยู่ในพื้นที่ของขอบเขต เอฟ ซี ดีกว่า อืมพี่น้องคะนี่แหละ เรื่องเล่าวกับประมาณนี้สำหรับ อ่าเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่บอสออกมาโพสต์เมื่อเช้าเมื่อคืนนะคะ พี่น้องคะเมื่อเช้าเมื่อคืนเนาะนี่แหละก็คือจริง ๆ แล้วก็คือนี่แหละบอสออกมาโพสต์เลยว่าอย่ากล่าวหาไปมั่ว ไม่มีหลักฐานอย่าไปพูดให้คนอื่นเขาเสียหายนะคะ รอดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเดียว อืม จบพี่น้องคะจบ จบสำหรับข่าวเมื่อคืน ที่พากันถกเถียง โยงหน้าโยงหลังโยงตีลังกาโยง จบพี่น้องคะก็คือนี่แหละ อยากรู้อะไรเดี๋ยวบอสจะมาโพสต์เอง ไม่ต้องพากันไปอ่าไปเวานั้นเวานี้ไลฟ์สองทางพี่น้องคะนี่แหละ ถึงเรื่องเล่าที่แบบว่า โอ้โห สุดๆ พี่น้องคะสุดๆ เพราะว่ามันก็มีหลายทางหลายช่องทางเนาะแล้วคนก็เข้าใจ แล้วคนก็บ่เข้าใจ แล้วคนก็อยากฮู้อยากฮู้ว่ามันเป็นจังใดเป็นมาจังใดล่ะพี่น้องคะเพราะว่าลางคนเพิ่นก็คิดนำคือว่าแหละเพิ่นก็รักรัก support รักมากรักบอสมากรักครอบครัวเสียงวิหคมาก เพิ่นก็คิดนำว่าเออเนี่ยบอสน่ะโดนลักขโมยมาเป็นเกือบสี่สามสองแสนเนาะก็คิดนำว่าเออเงินทุกทุกวันนี้มันไม่ได้หากันง่ายๆมันหากันยากมาก นี่แหละพี่น้องคะถึงเรื่องเล่าที่แบบโอ้โห เข้าใจบอสค่ะ นี่โพสต์ก็คือคนกดไลค์คนแชร์คนคอมเมนต์เยอะมากๆเลยสำหรับโพสต์นี้นะคะ พี่น้องคะแล้วก็หลายคนก็ได้เอาไป อ่าพูดคุยกันถกเถียงกันในกลุ่มต่างๆนะคะ เพราะว่าก็บ่ฮู้เนาะมันมีหลายกลุ่มแฮงสำหรับกลุ่มที่รักเสียงวิหคนั่นเองพี่น้องคะนี่แหละเออ ก็คือว่าจบนะพี่น้องว่าจบในเรื่องเล่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาพี่เราเพียงส่ำนี้ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ